เดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้บล็อก เอ้ย ไม่ค่อยใช้ กระบาดใช้ปอนขันล้อกันนะครับ ก็ใช้บล็อกลมนะครับ บางทีก็ยังไม่ทัน หมุนยังไม่ทันเข้าห้าหกเกลียวนะครับ หมุนแค่เกลียวสองเกลียวก็ไปยิงครับ มันก็สะบัดครับ สะบัดปุ๊บมันก็จะ เข้าไม่ได้นะครับ บานนะครับ มันก็จะบานเบิ้ลเลยครับ มันก็จะ เบิร์นนะเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ยืดนะครับ ยืดเนี่ย เข้าไม่ได้ ก็ถ้าเป็นรถนอกนะครับ เมื่อก่อนเขาก็จะเจียให้เรานะครับ จะเจียซอลองให้เราสำหรับเปลี่ยนน็อต แต่เขาเจียมาให้ ก็ยังไม่พอนะครับ เราก็ต้องเจียอีกแต่รุ่นนี้รถน็อตที่รถรุ่นหลังทำในไทยก็เขาก็ไม่เจียให้นะครับ แต่ว่า เขาเว้นเห็นไหมครับ เขาเว้นนี่ไว้ให้ แต่ไม่ยอมเจียให้เรา เราก็ต้องเจียนะครับ ก็ใช้ลูกหนูนะ ลูกหนูเจียไปเรื่อย เจียไปก็ขยับไปนะครับ ไม่ต้องเจียลึกครับ เดี๋ยวมันทะลุลูกปืนนะครับ แล้วก็เจียทีละหน่อยนะครับ เราก็ขยับดูนะครับ เราก็ขยับดู เจียทีละหน่อยนะ อันนี้เราตอกใช่ไหม เราก็ตอกออก มันก็ติด แล้วก็เจียทีหน่อย เจียทีหน่อย เจียหน่อย เพราะว่าเอาแค่พอออกได้อย่างเงี้ยครับ พอออกได้อย่าไปเจียลึก ลึกก็จะถึงลูกปืนนะครับ เนี่ยปัญหาโลกแตกครับ แต่ข้างหลังก็ ถ้าเป็น ถ้าเป็นข้างหลังถ้าเป็นดัมก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นดิสก็ต้องถอดคาลิปเปอร์ออก แล้วก็คลายสายเบรกมือเบอร์สิบสองออกนะครับ อันนี้ก็ข้างหน้านะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ไอ้แผ่นกันเนี่ยเขาเว้นไว้ให้ครับ เนี่ยเขาเว้นไว้ให้ครับ เขาเว้นรูไว้ให้ แต่เขาไม่ได้เจียมา แต่ถ้าเป็นรุ่นแรกๆนะครับ รุ่นแรกๆเขาจะเจียให้ แต่ก็ไม่พ้นเราก็ต้องเจียเพิ่มครับ แล้วก็ค่อยๆเจียนะครับ ค่อยๆเจีย ถ้าไม่เจียเราก็ต้องถอดเพลานะ เราต้องถอด ถอดหัวเพลานะ รื้อ รื้อหัวเพลา ถอด คอมาเพื่อ จะเอาตัวนี้ออก ก็เคยมาแล้วนะครับ แต่นี่ขี้เกียจครับ ก็เลยใช้ลูกหนูว่าคราวหน้าถ้าน็อตเสียก็ ไม่ต้องรื้อครับ แค่ ลอดรูนี้ออกมา เขาแผ่นนี้เขาเว้นรูน็อตให้แต่ก็ไม่ยอมนั่นนะ อันนี้ก็ จะมีน็อตล็อกสามตัวนะ ล็อตน็อตล็อตน็อกฝา เนี่ยครับ สกรูล็อกฝาแล้วก็ ถ้าเราไม่มีไขควงงอเก้าสิบนะครับ เราก็เอาไขควงกลมมาดัดเอาก็ได้นะครับ หรือถ้าขี้เกียจเราก็ ขี้เกียจเราก็ใช้คีมล็อกนะครับ มันจะล็อกไว้อย่างงี้นะ ขี้เกียจเราก็ใช้คีมล็อก ไหนละว่า คีมล็อกไม่อยู่แล้ว แล้วก็ใช้คีมล็อกนะครับคีมล็อกจับแล้วก็ไขควงงัดไม่ให้คีมล็อกมันกระดกให้ให้พอ ให้พอมันเอาดันคีมล็อกไม่ให้หลุดนะแล้วก็บีบไม่ต้องแรงมากมันก็จะออกครับมันไม่ไม่แน่นเท่าไหร่ครับตัวนี้ตัวนี้ไม่แน่นเท่าไหร่เอาคีมล็อกบีบได้ คีมล็อกบีบ ตึงๆนะครับแล้วก็เอา เอาไขควงบีบไม่ให้คีมล็อกมันหลุดนะครับ ก็ไม่ต้องบีบแน่นมากก็ออกสามตัวครับ มีสามตัวก็ออก เนี่ยปัญหา ปัญหาง่ายๆแสนทุกปวดหัวครับเนี่ย ครับ ก็ ถ้าใช้กระบาดใช้ปอนมันก็ น็อตก็ไม่ยืดไม่พังแต่อันนี้กรณีนี้ก็คือว่า ใส่เกลียวน้อยครับ คือเราต้องหมุนนะ สี่ห้ารอบหกรอบนะ อันนี้เขาหมุนแค่รอบสองรอบสามรอบแล้วก็ยิงเลยครับยิงแล้วบางที บล็อกลมมันก็เบี้ยวนะครับแบบไม่ได้ศูนย์ก็ยิงปูดเลยครับ เรียบร้อยเลย เนี่ยอันนี้ก็เสียไปสองตัวนะ ดีดีสองตัวเสียสองตัวตัวนี้ก็เสีย ดีดีสองตัว เราก็ลองหมุนดูนะครับถ้าหมุนไม่เข้าก็ แต่บางคันก็เป็นแค่ขี้ ขี้บินหน่อยครับเราก็สกุไลตักแบนตอกแป๊กแป๊กแป๊กถ้าแล้วก็ลองดูว่าได้ไหม อันนี้ก็ได้ก็โอเคนะ บางตัวก็ ตอกมันมันบี้หน่อยครับเราโซไลตอกล่องเนี่ยเจียเจียให้แหลมแล้วก็ตอก ขี้ให้เป็นแนวร่องเดิมมันครับ อันนี้ก็ตอกมาก็ดีนะครับดีแต่ไอ้สองตัวนี้ไม่ไหวมัน มันเละเลยครับ เออช่างเดี๋ยวเวลาใส่ก็ต้องใส่หลายๆเกลียวนะ สี่ห้าหกเกลียวแล้วก็ยิง แต่บางคนก็เขาไม่รู้ครับประสบการณ์ไม่มีเขาก็ใส่แค่รอบสองรอบแค่นี้ยิงเลยครับปูดปูดเรียบร้อย สะบัด นี่ครับปัญหาน้อย ปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่น่าปวดหัว เนี่ยเขามีรูให้เรานะ แผ่นนี้มีรูให้เรานะ แต่ถ้าเป็นรถนำเข้ารุ่นแรกเขาจะเขาจะเจียให้เราหล่อหล่อมาเป็นร่องแต่ไม่พ้นก็ต้องเจียเพิ่มแต่นี่ รถในไทยนะครับรุ่นหลัง ไม่เจียเลยเราต้องเจียนะเจียบานเลยนะ เจียไปทีหน่อยนะครับอันนี้ค้อนตีให้มันหมุบเข้าไปหน่อยแล้วก็เจียหน่อยแล้วก็ลองขยับดู อย่าไปเจียลึกนะครับเดี๋ยวถึงลูกปืนก็ ต้องเป็นงานเชื่อมเองครับงานเชื่อมงานแต่ง นี่ครับปัญหาโลกแตก